สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง วันนี้น้องข้าวหอมจะพาทุกๆท่านมารู้จักกับโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง
เรียนบ้านเชื้อเพลิง มีผู้อำนวยการชื่อนายสุธีศรีเครือดำ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 184 คน มีคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาดังต่อไปนี้ ครูชั้นอนุบาลปีที่ 2 ครูกิติยาผิวจันทร์
ครูชั้นอนุบาลปีที่ 3 ครูทิติมา บุญสุยา
ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูอุไรหมายจันทร์ และครูพิทยสุดดุมกลาง
ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูประภาใจเสงี่ยม และครูสุนันทาถือคุณ ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูศรีแพรว เอี่ยมสะอาด และครูจำลองสอนกล้า
ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูสุรพงษ์ชนะเลิศ และครูชนทิชา ยวงทอง
ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูวิลาวัน ดวงวาว และครูมัชชิมา พักคงคาชนะ
ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูสิทธิชัย ดุมกลาง และครูรุ้งสิริอบอุ่น นายถนัดพองประดับ นักการภารโรงโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง
ครูวชิรยาดียิ่ง ครูธุรการโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง ผลงานในปีการศึกษา 2564 ที่โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงได้รับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระดับประถมวัย
เป็นโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ในการจัดการเรียนรู้
อย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมพวกหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย